ในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณ ทางสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสาน ได้จัดเวทีเติมเทคนิคเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลให้แก่พี่เลี้ยง โครงการยกระดับระบบการผลิต การแปรรูปผลผลิต และการตลาดของเครือข่ายตลาดสีเขียวมหาสารคาม สู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ ณ บ้านสวนซุมแซง บ้านดอนยม ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยกิจกรรมในวันนี้ แรกเริ่มเป็นการเล่าพัฒนาการของตลาดเขียวศรีสวัสดิ์ โดยนายสุเมธ ปานจำลอง ผู้อำนวยการสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรมยั่งยืนภาคอีสาน เพื่อให้เห็นพัฒนาการของตลาดเขียวศรีสวัสดิ์อย่างเป็นรูปธรรม จากนั้นได้ทำการแลกเปลี่ยนผลการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น โดยพี่เลี้ยงประจำพื้นที่ ประกอบด้วย บ้านหนองโจด บ้านหนองคู-ศรีวิลัย บ้านหนองผือ บ้านหนองกุงเต่า บ้านหินลาด บ้านโคกไร่ บ้านโคกเจริญ และบ้านสองบ้านร่วมใจ จากนั้นเติมเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลโดยนายสุเมธ ปานจำลอง นายเรืองเดช โพสี และนางสาวมาลี สุปันตี ที่ปรึกษาของโครงการยกระดับระบบการผลิต การแปรรูปผลผลิต และการตลาดของเครือข่ายตลาดสีเขียวมหาสารคาม สู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ จากนั้นทำความเข้าใจกระบวนการลงพื้นที่ วางแผนกระบวนการพัฒนารายบุคคล เพื่อเตรียมตัวสู่การลงพื้นที่แต่ละชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ